สวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้อยู่กับญาดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้องมีสูตรการคำนวณหวยยี่กีวิ่งรูดมาให้คุณพี่อีกแล้วค่ะ โดยที่วันนี้เราจะใช้อ่ารอบที่ สิบ ถึงรอบที่ สิบหก มาเป็นตัวอย่างนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหกเนาะรอบที่ สิบ ถึงรอบที่ สิบหก ค่ะ โดยสูตรวันนี้ของเราก็คือหลักร้อยบนตรงนี้นะคะ บวกหลักหน่วยบนก็คือตรงนี้ แล้วก็สองตัวล่างบวกกันนะคะ แต่วันนี้จะมีเพิ่มมานิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเลขซ้ำกันเราจะลบนะคะ ลบลงหนึ่งแต้มอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบใช้แค่เลขข้างหลังนะคะ ศูนย์ สองบวกศูนย์เท่ากับสองนี่ง่ายๆเข้าศูนย์ง่ายๆแบบนี้เลยคุณพี่ไปต่ออย่างรวดเร็วขออนุญาตแกะนะคะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ใช้แค่เลขข้างหลังเหมือนเดิมตรงนี้เข้าเลขหนึ่งเข้าวิ่งบนด้วยคุณพี่ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเข้าศูนย์นะคะหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า เข้าเลขหนึ่ง ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะคะห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม และหกบวกเจ็ด สิบสามเหมือนกันนะคะสิบสามเมื่อกี้สูตรของเราก็คือถ้าเลขซ้ำกันให้ลบลงหนึ่งแต้มก็คือสิบสอง สิบสองใช้แค่ข้างหลังสองนี่เข้าเข้าทุกรอบแบบนี้เลย สูตรนี้ง่ายแล้วก็แม่นมากคุณพี่นี่เลยนะคะเข้าไปทุกรอบแบบนี้เลยฉ่ำๆถ้าคุณพี่สนใจสูตรแบบนี้อีกกดลิงก์ด้านล่างติดตามน้องญาดาไว้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ